เราอยู่ที่วัดเต่ามัญจาคีรีนะครับ ด้านขวาที่ผมเห็นอยู่นี่คือเจ้าวาดวัดบ้านเต่า วัดนี้ชื่อวัดอะไรครับพระอาจารย์
วัดศรีสุมัง
วัดศรีสุมังแต่คนที่นี่เขาเรียกว่าวัด
วัดบ้านกอกบ้านเต่า
บ้านกอกบ้านเต่าแต่เพื่อนผมบอกว่าวัดเต่ามัญจาคีรีนะครับมีเต่าตัวใหญ่เต่าที่นี่หลวงพ่อบอกว่าอยู่ตามธรรมชาติยังไงครับหลวงพ่อ
อันเดียวกัน ใช่ก็ อยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละไม่ได้ขังไว้ไม่ได้ขังไว้
ไม่ได้ขังไว้วันที่ผมมาทำเนี่ยอากาศหนาวเย็นเขาจะมาซุกอย่างนี้
ใช่ พออากาศหนาวก็เขาก็จะซุก
อากาศหนาวเขาจะซุกอย่างนี้นะครับอันนี้ถือว่าตัวใหญ่ไหมครับพ่อ
ก็ประมาณ
อันนี้ถือว่าตัวใหญ่ของที่นี่ครับ
ยังไม่ถึงกับใหญ่
ไอเต่านี่เขาเรียกเต่าอะไรครับ
เต่าเพ็ก
เต่าเพ็ก คือเต่าเพ็กนะครับจะเป็นลวดลายเหมือนพระสมเด็จตรงกระดอง นี่เต่าเพ็กนะครับ มันกัดคนไหมครับพระอาจารย์
ก็ไม่เห็นกัดนะ
ไม่เคยกัดใครนะครับแล้วกินอะไรเป็นอาหารครับพระอาจารย์
ก็กินแตงกิน ขนุน
คนที่เลี้ยงก็คือเอาแตงเอาขนุนมาเลี้ยงแต่โดยธรรมชาติเขากิ
เขาก็กินใบไม้กิน
นใบไม้ทั่วไปนะครับ ในวัดนี้ก็ปล่อยเล่นให้เดินเป็นธรรมดานี่
ก็ปล่อยไม่ได้ขังไว้หรอก
ไม่ได้ขังไว้นะครับ กรณีถ้าคนเหยียบตายนี่เขาต้องมาขอขมาอย่างไรครับอาจารย์
ใช่ก็ เอารูปเต่า ที่เป็น
รูปปั้น
ปั้นรูปอะไรนะ แล้วก็ไปประมาที่ดอน
มาที่ไปขอขมาที่ดอนเต่านะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับอาจารย์ครับเต่าที่นี่มีกี่ตัว
ประมาณไม่ได้เยอะเยอะเยอะ
ตามบ้านคนก็มีเยอะ
มีในหมู่บ้านก็เต็ม
ครับมีนี่เต่าเพ็กเป็นหลัก เต่านาก็มี
เต่านาก็อยู่ในน้ำก็ไม่นั่นหรอก
เต่านาเราไม่เห็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นเต่าเพ็กจะขึ้นหาตามบกครับใครเจอเต่าแบบนี้นะครับ นี่ ช่างภาพใกล้ๆหน่อย กรุณาอย่าจับกลับมานะครับปล่อยไว้ตรงนั้นนะครับเพราะคู่ครองเขาอยู่แถวนั้นคุณจับมาปุ๊บคุณเขี่ยให้พ้นทางพอนะครับ
มีเจ้าของ
เขามีคู่ครองอยู่แถวนั้นคุณจะเข้าหาข้อหายว่าภาคผู้ภาคเมียด้วยซ้ำไปนะครับแล้วการปล่อยเต่านะครับ ปล่อยบนบกนะ
ตัวผู้นั่นเนี่ย
พระอาจารย์ตัวผู้ตัวเมียดูตรงไหน
เนี่ยตัวผู้ตัวตรงหน้าอกเนี่ยเขาจะเป็นร่องอย่างนี้ตัวผู้
ตัวผู้ดู
เนี่ยเขามีนี่อวัยวะเพศของ
อันนี้อวัยวะเพศเขา
ใช่
ไม่ใช่หางนะ
อวัยวะเพศเขา
อันนี้ตัวผู้จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราหาตัวเมียให้ดู ในนี้
ตัวเมียต้องไปดูที่ดอนนั่นแหละ
คือ
จะมีร่องมันเป็นร่อง
ได้คุณ จับเต่าได้ที่ไหนคุณอย่าไปคุณทิ้งไว้ที่นั่นนะครับ
แล้วก็อย่าตะแคงมาก
ครับทำไม
ผมไม่ชอบหงายหลัง
เนาะ
ใช่
ถ้าหงายหลังนี่เขาจะอยู่นิ่งเลยนะ
ก็ไม่ดี
เพราะอะไร
ไม่ดีเพราะว่าตัวเขาเจ็บนั่นเอง
เจ็บ
ใช่ไม่ดี
อ๋อคุณอย่าจับเต่าหงายท้องนะครับนี่คือข้อแนะนำหลวงพ่อนะ นี่นะครับ คือที่นี่เขาเป็นหมู่บ้านเต่ามาตั้งแต่โบราณนะครับ ก็ที่ขอนแก่นนี่ก็จะมีอยู่สองหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านงูเหลือม
งูจงอาง
งู จงอาง งูจงอาง
ส่วนมากเขาก็ ร่วมกันนั่นแหละเวลาจัดบูธ
มีกิจกรรม
ที่ขอนแก่น
ครับ
ที่งานใหม่เขาจะจัดบูธ
ครับ
คู่กัน
เต่ากับงูจงอาง
ใช่หมู่บ้าน
พระอาจารย์ครับ มีประเพณีเกี่ยวกับเต่าไหม
ก็มีเขาจะแห่เต่าตอนสงกรานต์
ประเพณีแห่เต่าตอนเทศกาลสงกรานต์หยุดมา2 ปีแล้วครับช่วงโควิดปีนี้ปีหน้าสงกรานต์ปีหน้าอาจจะมีนะครับรักษาสุขภาพกันไว้นะครับจะได้จัดประเพณีพระอาจารย์ครับถ้าคนชนเต่าเนี่ยต้องเอาเต่ามาแก้บนที่ไหนของเข้ามาที่ไหน
ที่ศาลดอนเต่า
ที่ศาลดอนเต่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ศาลดอนเต่าเนี่ยอันนี้เป็นทำครั้งแรกนะครับก็ไม่ได้เตรียมตัวนะครับก็คือเพื่อนนัดที่นี่ พระอาจารย์ครับมันหน้านี้เป็นหน้าไข่ของเต่านะครับ พระอาจารย์ดูยังไงมันไข่มันรังของเต่า
ช่วง เขาจะซุ่มอยู่อย่างนี้แหละไข่เขาก็อยู่อย่างนี้
ไม่เขาไข่เขาขุดหลุมไหม
ก็ขุด อยู่
คือเต่าเนี่ยจะขุดหลุมแล้วก็วางไข่แล้วก็ปิดทิ้งไว้เลยนะครับแล้วอีกประมาณปีหนึ่งก็ฟักเป็นตัวนะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ครับวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะ
วัดศรีสุมัง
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 อันนี้ชื่อจริงนะ
ใช่
แต่ถ้าชื่อเล่นชื่อวัดที่ชาวบ้านเรียกชื่อวัด
วัดบ้านกอกบ้านเต่าก็ได้
วัดบ้านกอกบ้านเต่ามันจาคีรี พระอาจารย์มันจาคีรีนี่มีอะไรเด็ดโดดเด่นนะ
ก็หลายอย่างนะ
ครับ
มีหลายอย่าง มีไอ้สิม ที่บ้านบัวด้วย
สิม
ใช่
โบสถ์ที่บ้านบัวครับผม
ใช่ แล้วก็มีงานประเพณีเขางาน เกี่ยวกับงานใน กล้วยไม้มันจาคีรี
โอ้ คือทางด้านเกษตรกรรมกล้วยไม้มันจาคีรีนี่เจ๋งนะครับสวยสวย
แล้วมีหลวงปู่ผาง
อ๋อหลวงปู่ผางมันจาคีรีนะครับสำหรับวงการพระเครื่อง
ที่
นี่นะครับบ้านเต่า ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่คือวัดบ้านเต่านะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ